ปลูกไปทุกคนเลย มันต้องคำมันมานั้น มีโอกาสจะได้ คนมานี่แหละนี่ เพราะว่ามันเย็บมันมานี่แต่เธอนะ ลบไปลบมา ฮะ สบายดีแล้วก็สวัสดีตอนค่ำๆวันนี้ อยู่ป่าเป็นมื้อที่สองนะพอดีทีมงานมาเพิ่มนะทุกคน มาเพิ่มสองคนมาต้นกับพานเกต เดี๋ยวสิอ้อหากินได้บัดนี้ได้แยกย้ายกันไป คอยไปก่อนหมู่เลยมันนี้ เช้านี้นอนตั้งแต่เช้านี้จนฮอด สี่โมงแลงทุกคน ไปการมันคือจะแจ้งเด้ ไปกะ มื้อนี้ไปค้ำทุกคน ไปค้ำเลย ว่าสิไปเสื้อกงมากระบกเลยนะกกที่มันกิน ค่อยเคยเห็นมันกินนะ กกโดดเดียวมากระบกอยู่พุ่นนะมีมากระบกกกเดียวแล้วก็ มันรอดเลยทุกคน ค่อยไปรอบก่อนๆพุ่นนะมันแมบสองสามหนองพุ่นนะปากกระสะพวกมูนะ พอทกันสิไปพุ่นแหละ แต่ว่าค่อนข้างค้ำต่อไปฮอดกะ น่าจะพอดีเลยทุกคนเลย ไป ถ้าลุ้นเบิ่มเดียวมื้อนี้ สิมานบ่ สิได้เพ้อแนวกินมื้อนี้นะ หน่อไม้ควายคือเก่าบ่ หอยหมูหมูทุกคนเลย ไปเชื่อกูกบกบ่ละ เดี๋ยวเราสิไปดัดเบิ่งนะ พอดีแล้วทุกคนเลยมามาก็เห็นห้อยมัน กกบกอยู่ต่อหน้าพวกมันนี่ น่าจะเหมาะสมแล้วมันนี่นะบรรยากาศก็ได้นี่ ฝนบ่ตกทุกคนเลย น่าจะครบปกเป๊กปกเป๊ก แป๊บๆมันสุดคนเลย แต่ว่าทดไปได้นะ ดุดไม่ไหม้นี่ดู แต่ว่าสวนน้ำพบนะ มืดสิก่อน โอ้ตัว เป็นตาทันดีทุกคนเลย เสียดายแต่มืดก่อนนะ เลยได้ทางกัน ทางกันจักเลินยากทุกคนเลย ป่าสะพัดมันใหญ่เลย ลงมานี่จักทางออกเลยทุกคนเลย โทษที่โทษแดดแล้ว หมูมันอยู่นี่หมูนะ คนมีคอยเฮานะ เดี๋ยวไปจอบมันกกบกก็เลาะแล้วละ แถวนี้มีท่านมันสมูนะ น่าจะวิทย์แล้วละ เอาผ่านแล้วตัวเอง มันมากินมากระบกเลยเอาไปสานผู้พาทาเลย กูตัวนึง ท้องมาไม่ทันนะนั่นนี่ มันกินมาแล้วมันกระบกนะ มันเน่าก่อนนะ มาก่อนมาท้องมาท้องมาน้ำหลังมัน มันยำนะหมูใหญ่นะ นอนนะ เดี๋ยวทองยังมาจอบอีก เดี๋ยวเมื่อก่อนนะ โอ้มีทันมันทุกคนเลย ยังมากระบอกกองพูนอยู่ เดี๋ยวมึงเจอหมูนี่นะ เลาะน้ำนี่เฮิรนทุกคนนะ โอ้จอกหมูนี่มีทันจัง กินมากระบอกนะ หลายเธอแล้วค่อยมาตก ก็มีปลาเลย มานี่มานแล้วทุกคนเลยนกตัวนึงนะ ตีเอานะ นกน้อย มืดแล้วทุกคนเลยเอาการเราเมื่อกันยังไม่ได้ปะนะ เดี๋ยวเมื่อหากินข้าวกินน้ำจังพักผ่อนจังเราจะออกมาการอีก มืดละเพื่อเดินตกก่อนนะ จอบหมูกินมากระบอกอีก
คือง่ายเลย
เอามาฮอดบอนมีประเภทมาเพิ่มอีกมื้อนี้
เดี๋ยวจับว่า
สบายดี
เป็นห้าคนมื้อนี้มาตื้มสามคน โอ้ครบหมดคนอยู่ป่านี่ ถือใจเพิ่นแล้ว
นอนเยอะกับคอยก่อนนะ
ได้นกคอตัวหนึ่งไก่น้อยได้นกไก่น้อยตัวหนึ่งนะผ่านต้น
ไปผู้หมูเนาะ ก็ช้อนไปนำ
มืออื่นไปเอาเด้อหมูนะ
เอากับมันอยู่
คอยเมยน้ำนะโชว์มือนะหมู
กับมันจึงยันเห็นแต่ห่อคือเก่านะ
หมูน้อยนะไปทางพูดแล้วยันน้องพี่เลาะพูดละแบบนี้
เออ มันก็ง่าย
น้องพี่เลาะน้อยละ
มันกินมันกระบอกอยู่เฉยนะ
เมยน้ำแต่คืนนี้
ตัวนั้นเฮาแล้วตัวเลย
แจ้งกี่ดอกคืนนี้กะ
เฮาแล้วตัวนั้น
เลย
แค่ไปพันมันมากกล้องเลยมัน
เอา
เยี่ยมมึง
โคมก็มดแล้วทุกคน ขอยืมโคมผ่านเกตแล้วไปมื้อแรกนี่ ไปอีแจ้งอีมันนี่ก็ยาดอกไม่ได้เหรอกะ
มันมาเยี่ยมมึงทุยทุยทุยมึงโอ้เดี๋ยวปลอดภัยแม่มึงช่วยมู่
มีแต่
เออนะ
บ่เพชรเพิ่นเฮ็ดกินอัน นกเงินทวนนะ
ไม่เอาความมาโดนพนักเลยใช่
มันไหนหมูนั่นต่างหากอันนั้นนะ
โอ้อันนี้เอาเนี่ยกินแรงกันนะเฮ้ย อ่าได้กินน้ำผ่านต้นผ่านต้นมาไม่ได้กินเลยเด้อ
คนมา
มันมา
นักน้ำเหี้ยวเขานั่น
เฮียบ่นคอก็มีบ่เห็นเฮีย
อืม
เหี้ยวฟังไปที่อยู่
มาไม่ของแกมาหนึ่งมาเด้อ
ไม่หอมแก้มอีก
อืม
โอ้
ประมาณป้าตัวเยอะด้วยว่ะ
ไม่ ไม่ได้เร็วเดียวสิวะ
เรียกคู่มือกันนะมาป้านะ
ไม่เร็วเลยเอ้า
ได้หมู
กินมา
ยังเงินยืมน้ำมันรถ
ตอน นั้นผัด ผลเมื่อผลเมื่อว่ะบัดได้ละผัดที่น้อยผัดไม่ได้หมูกิน
เดี๋ยว โอ้นกคอแซ่บอยู่เนาะ
พ่อเพื่อนเนี่ยไอ้ชุดด้วยเนี่ย
ปิดเอาไง หาลูก
ถ้ากินยาพวก โทรศัพท์ได้ทำอะไร
ตายบ่กองนะ อืม แกเชื่อเลย
มามานี่อาหารก็แล้วเลย เอากินได้กินได้หามาใช้
บอกเฮ้ยหาใช้นะ
ลุยมานั่นแหละ
หาทำไมไม่ใช่
มาแห้งแซ่บแล้วเอา
เอาหน่อไม้อะไรไหวเนี่ย
กับลาบนี่ นี่กินกับลูโดดป่ะ
พอกินเนาะลาบนกคอเลยเนาะ มื้อนั้นพัด ยันหมุนไม่ได้เพื่อเลย
เดี๋ยวปานเกตนึกว่ายิง ไปหาปิดเอาโลด
กินแต่ข้าวก้อนนี่ ข้อห้องแช่
เนี่ย มันนี่เอาสิ
แต่เมื่อเมื่อคุณเห็นอยู่ห้องกันไปหาเนี่ยกันย่ำน้ำมันเก้า แต่เงี้ยไปตัวเดียวนึง ว่าดิใช่
เมื่อไรทามาโฮม
อืมสามมันนี่ เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่ม พอดีเมื่อคืนนี้นะ กินข้าวกินน้ำอิ่มกันนอนเลยนะ เดี๋ยวตื่นมาตอนเช้าต้มกาแฟกินกาแฟไปหาลัดเช้าก่อนทุกคน หาอยู่หากินคือเก้าอันละ
ได้กันประมาณที่เก้าพันแล้ว
บ้าโตอย่าเว้าไม่หมานซ่องเด้อไปเด้เฮ็ดแท้ๆได้มื้อนี้นะ ต้มน้ำกาแฟอยู่ทุกคนเลย
มันก็โอเคมันนะ
กระปูตรีนะ
ฮะ พูดตัวนึง ฮะโต มื้อนี้บ่เฮ็ดเลยคือเก่าเลยทุกคนเอวทองตัดสินใจแล้วมื้อนี้นะ บ่เฮ็ดคือเก่าได้ มีเบิกอะลุยเลยนะมื้อนี้นะ
จับกระฟาด
ไม้นั่น
จับกระฟาดหันละ
กระปาดจะมีจับได้มื้อนี้ได้
เฮ้ยมาทางไม้นะมาทำไม่ได้
หักหน่อไม้ได้มื้อนี้ได้ลายขนาดพาไปโดนนะว่าไม่ผู้ซ้ำ เอา ต้มน้ำกาแฟอยู่ทุกคนเลย ไปแต่เช้าพัดมีเห็นหงหมูผ่านต้นเว้า
ดีล่ะไม่ได้ยินเสียงโคกบักลิ้นมือ
อาศัยพังเสียงโค้งมักบกเฮาตัวมันทันแจ้งอะไรเฮาไปฮอดแล้วกะ พอดี
ยกมือขึ้นเลย
เอา เมื่อกี้นี่ทุกคนได้ตุ๋ยระบาดนึง บรื้อ ก็เหาะนะ เพราะเมนก็เหาะสะบัดสะดอก ถือซ้ำ ไปไปบนใหม่ ปุ๊บมันแหละสัตว์แต่นี่ คนที่คอยมาทางนี้นะ หมูกินเมื่อมากระบกมาเบิ่งเสร็จ หอยใหญ่ขนาดทุกคนเลยตัวนี้ ระดับสามชอบนะ ตุดโทมาเลย น่าจะเป็นหมูที่เรานำเมื่อวานนี้นะ เอาสิได้หอยหรือสิได้โตมานี่ ไปลุย ไปลัดก่อนทุกคนเลย เห็นกระเหาะก็ใส่กระเหาะแล้วไปถือ สามหอยควายทุกคนเลย หมุนหมดแถวนี้ ลงห้องผม กินมือเลยนะ น่าจะกินหน่อไม้แถวนี้หมูนี่ มันกินนะทุกคนเลย โอ้โห ฟาดโตมาเลย เลาะสีนี่ลงทุกคนเลย มันความบอก มันมีความกินหน่อไม้แถวเทิงนี่มึง ความนำขึ้นไปทุกคน ฮะ มาหอดเขตพี่แล้วทุกคน เขตมันจำหาดแล้วนี่ เดี๋ยวสิไปหาลัดทางพี่น้ำหมู ไกลขนาดมานะ มันไปแบบไปบ่ซึ้งเลยนะหากินไปเลย สิลัดทางเส้นนี้ทุกคนเลย แต่ว่าความนุ่มจัก ก็เป็นตะลายทุกคนเลยพี่นะ มามีเห็นเห็นเขาตัวเดียวแล้ว เดี๋ยวสิเลาะไปเส้นนี้ เลาะไปเลยฮอดเจอบ่จักทุกคนเลย บ่เคยมาเส้นนี้ บักสีชอบทุกคนเลย ห้อยหมูใหญ่ ระดับสีชอบนะ เข้าไปไป นำทางไปเลย บักสีชอบทุกคนเลย ห้อยหมูใหญ่ ระดับสีชอบนะ เข้าไปไป นำทางไปเลย น้ำขุ่นๆทุกคน เฮายุบนี่ทุกคนเลย เฮาจากทางเฮาลี่ฮะครับไม่มีทางเฮา หกขนาดนี้นะ ลึกเลยหมูใหญ่ขนาดสี่ศอกระดับผลเลย โต พี่ลึกแล้วทุกคนเลย หมอยไปเลย ปะและหมูนะ หมูเทาะสี่ศอกทุกคนเลยระดับพุ้นละ ปะแล้วลงทางเมื่อบัด จักทางเมื่อ มันมากายเขตละ จักมาทางเมื่อบัด ไปในนี้แหละทุกคน ขวางไปน้ำดง ตั้งแต่ฮอดนะ เป็นยุบผมว่าทุกคนไปทั้งเลิกอะ จะไปจักทางไปนะ ป่าจะพันโพงคือ จักทางมือเลย มาได้แต่เมื่อบ่ได้ เอาเข้ามาหอที่พักแล้วกันทุกคน
โอ้
วันนี้สิได้ไปหา
ใกล้ไม่ได้กินมันด้วย
ว่างกับดักก่อนนะวันนี้ ไปหาว่างกับดักหมูก่อนพอดี มีกับดักเรียบร้อยนะนี่ นี่
สีเอฟ
มีสามรางปั่นเพื่อรางผ่านต้นอันหนึ่งเกตหนึ่งอันพันต้นออกมา ไป เดี๋ยวไปหาว่างกับดักก่อนมานี่ พอดี ไหนได้ หมอเพชรตุ้ยเจอนะไม่ได้ไปเนาะสรุป
ได้เลยหู หูตุ้ยยกะ เบานะกะ เป็นนั่นล่ะ
มีมั่นใจล่ะ
เสียงคอยล่ะ จะมาพัดเรารถไปโลด ถึงหมดอ่ะจะมาพัด
อ้าว นี่นะปะทองมาจะซื้อนะทุกคน เสือเหี่ยวนะ มันมันมาสีตลอดนะปะทองเห็นนะนี่ก็ มันมาแมบแมบนี่สีอยู่นี่นะ เดี๋ยวสีใส่อยู่นี่นะ ควายก็มีควายเห่าอยู่นี่นะ ปะทองว่าสีใส่เบื้องนี้ทุกคนใส่เบื้องนี้นะพอนะห้อยมันเย็บแต่เดิม มันทำมาแมบมันเย็บอยู่นี่นี่ มันออกมานี่ ฮะอันนี้เคิร์งมันทุกคน เดี๋ยวเราสีเฮ็ดใส่นี่แหละ เก็บเมนพวกนี้ออกมา สีเฮ็ดใส่นี่เลยหักไม้แหละ จะว่าเหมาะสมนี่ เฮ็ดใส่นี่ ขุดลงนี่นะ พอดีมันเย็บออกตะโบกขึ้นมานี่เลย ความคิดนะ มันเคยมาแมบนี่ทุกคนเลย เคยมาแมบนี่แหละสิเฮ็ดใส่นี่นะ เอาเดี๋ยวสิกลางมันก่อนทุกคนเลย โอ้สิกลางเป็นหรือบ่นะ ประมาณนี้ทุกคน ที่ว่าทองเห็ดอะ นี่ มีแต่สิเอาอันนั้นมา ไกวที่นี่นะ กลางมิ่นๆเนี่ย ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวสิเอา ปลูกไปทุกคนเลย มันต้องคำมันมานั้น มีโอกาสจะได้ คนมานี่แหละนี่ เพราะว่ามันเย็บมันมานี่แต่เธอนะ ลบไปลบมา อืมก็ เฮ็ดแฮวแล้วฝนตกพอดีทุกคนนะ อยู่ซะเด้บาดนี้ วางกับดักกะ วางใส่บอลเคยมาแม่มาถูทุกคนเลย โบกมันว่าแล้วก็ ถ้ามันเอาเถิงเยี่ยมเพิ่งถ้ามันดีมากเคยแล้วย้ายนะ พอดีมีบอล มันนะกองไม้เนี่ยก็เห็นนะสีกองไม้นะ โอ้ฝนจะตกมาแล้วบาด โอ้ยทุกคนเลย ฝนนะ ความมาแห้ง น้ำไหลมันขึ้น ไอ้เมื่อ นี่เริ่มมีแนวพอละ เสื้อแห้วกันแล้วล่ะ เอาโอเคทุกคนมาฮอนบอนกับครับมืดแล้วนะ ฝนตกป้าโตเดี๋ยวดังไฟพิงก็มานี่ ไฟก็หากเริ่มลุกนะ แหวกาเฮ็ดแล้วก็พอดีหมูหัวมาทุกคนเลย สามสี่ตัวพูไปแม่โบกนะใครในดอกเอาในใดก็รอติดตามใน อี พี นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพักผ่อนก่อนมานี่ มีเหือมีแห้งพอแล้วจังออกไปอีกหาการหาเยื่องกะ